หน้ากากอนามัยที่เด็กๆใช้เนี่ยก็รู้ดีว่าช่วงช่วงที่โควิดระบาดนั้น หายากมากนะครับแล้วก็เด็กๆก็ขาดแคลนมากแล้วเด็กบางคนก็มีแล้วก็ใช้จนจนบางทีดำบ้างขาดบ้างเราก็ต้องมีการเย็บมีการซ่อมให้เด็กๆใช้ได้ช่วยเหลือตัวเองในเบื้องต้นบ้างครับ หน้ากากที่มอบให้กับเด็กๆทุกคนที่โรงเรียนวัดสระแก้วเนี่ยถือว่า เอ่อเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับเป็นสิ่งที่ช่วยเหลือเด็กๆมาก ถึงแม้ว่าโรคเนี่ยในในระยะนี้เนี่ยมันอาจยังยังไม่ระบาดมากในประเทศไทยก็จริงอยู่นะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยนะครับโรคติดต่อทางเดินหายใจอะไรต่างๆเนี่ยครับตัดปัญหาไปได้เลยว่าว่าไม่ไม่มีแน่นอนแล้วก็เด็กๆก็จะได้มีแมสที่สะอาดมีคุณภาพใช้ นะครับก็เป็นประโยชน์กับเด็กๆมากครับ ขอบคุณผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับขอบคุณมูลนิธิพุทธรักษานะครับที่มีโครงการดีๆแบบนี้นะครับมามอบให้กับเด็กๆนะครับก็ต้องขอกราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากครับ